คืออยากให้ดูทางด้านของ คุณอนุทินหน่อยไหม
ค่ะ
หลายคนกำลังจับตามองว่าตอนนี้พรรคภูมิใจไทยจะเอายังไงต่อไปคุณผู้ชมฮะ ขอเอากิจกรรมคุณอนุทินก่อนคือเรื่องนี้ต้องต้องยอมรับว่าคุณอนุทินเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่แกทำเป็นประโยชน์มากๆคือการแกขับเครื่องบินเป็นแล้วจะช่วยเรื่องการผ่าตัดหัวใจคุณอนุทินทำมานานแล้วนะแล้วทำมาบ่อยมากอันเนี้ยก็ต้องถือเป็นเรื่องที่ดีต้องชมเชยล่าสุดขับเครื่องบินไปส่งหัวใจอีกแล้วใช่ไหมเมย์
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
นี่
ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ ก็คุณอนุทินได้โพสต์ข้อความนะคะ Time to pick up heart again ก็เหมือนถึงเวลาแล้วที่จะนำหัวใจไปส่งในภารกิจครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งกับโครงการหัวใจติดปีกค่ะ
นี่ เห็นบอกว่ามีคลิปตอนขับเครื่องบินด้วยไม่ใช่เหรอไหนลองให้ดูหน่อยสิให้ดูสักนิดหนึ่งคือเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายอวัยวะใช่ไหมฮะแล้วคุณอนุทินเนี่ยท่านจะช่วยเหลือตรงนี้มานานแล้วคุณผู้ชมฮะนี่
อืม อืมใช่ค่ะ
แกขับเครื่องบินเก่งนะ
ใช่ค่ะ
ไม่เคยนั่งหรอกฮะเคยเห็นแต่ภาพไม่เคยเห็นเออเขารวยฮะ
<laughs> ไม่เคยเห็นเหมือนกัน <laughs> ค่ะ
เราได้แต่มองเห็นแต่ภาพนี่ฮะ ขณะเดียวกันให้จับตาคุณอนุทินให้สัมภาษณ์แล้วเม
อืม
เพราะหลังจากที่ถอนตัวจากพรรคเพื่อไทยไปเนี่ยนะครับผู้ชมฮะคือเจ้าตัวเองก็ถูกมองว่าถ้าสมมุติท่านนายกซึ่งท่านไม่ออกอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
สมมุติเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองเราใช้คำนี้แล้วกัน
ค่ะ
คุณอนุทินนี่เป็นแคนดิเดตหนึ่งคนเลยนะถูกไหมเม
ค่ะ
ล่าสุดคุณอนุทินให้สัมภาษณ์วันนี้ถึงความสัมพันธ์กับคุณทักษิณเป็นยังไงครับเม
อืม ก็ทางด้านคุณอนุทินนะคะให้สัมภาษณ์บอกว่าเอ๊ะคือผู้สื่อข่าวถามว่าตอนนี้ความสัมพันธ์กับคุณทักษิณชินวัตรเหมือนเดิมไหมหลังจากถอนตัวออกมาจากพรรคร่วมเนี่ยนะคะคุณอนุทินบอกว่าจะไปเหมือนเดิมได้ยังไงเราก็ไม่ได้โทรไม่ได้คุยกันตั้งนานถ้าท่านรักผมเหมือนเดิมท่านคงไม่เอากระทรวงมหาดไทยไปเออผู้สื่อข่าวฟังคำถามนี้นะคะจังหวะที่คำถามนี้คุณภราดรปริศนานันทกุลค่ะสสอ่างทองโฆษกของภูมิใจไทยเนี่ยก็เลยหันไปถามสสเลยที่อยู่ข้างหลังบอกว่าเขาคือใครเออเขาคือใคร
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เอ่อภาพนี้ฮะวันนี้ล่าสุดนะคุณอนุทินที่ให้สัมภาษณ์นะ เจอหรือยังฮะ ไม่ใช่ผ่าตัดหัวใจนะฮะ
อืม
โดยวันนี้เองเนี่ย คุณอนุทินพูดเลยว่าแสดงว่าเหมือนคุณทักษิณแกไม่รักแล้วใช่ไหม
อืม
ก็เลยมีการเอากระทรวงมหาดไทยคืนไป
ใช่เอากระทรวงมหาดไทยคืนไปค่ะแล้วก็ถามบอกว่าเนี่ยตอนนี้คุณภูมิธรรมจากตำแหน่งรองนายกกับรัฐมนตรีกลาโหมจะเข้ามาคุมกระทรวงมหาดไทยแทนนะจากยุคคุณอนุทินน่ะยุคใหม่ของเพื่อไทยจะดีกว่าเดิมหรือเปล่าคุณอนุทินหัวเราะแล้วพูดเลยนะบอกว่าไม่เชื่อไปดูสาธารณสุขสิอ้าวผู้สื่อข่าวถามไม่ให้ไปให้ดูสาธารณสุขแปลว่าอะไรคุณอนุทินก็บอกว่า อืมใครดีไม่ดียังไงกันที่พรรคเพื่อไทยอยากได้กระทรวงมหาดไทยและสามารถผลักดันเรื่องพนันออนไลน์ได้สำเร็จไหมคุณอนุทินบอกว่าเขาเอาไปแล้วแล้วเราก็พูดไปแล้ว
อ๋อ
ว่าอยู่ด้วยกันไม่ได้
มันมีเรื่องอะไรนะ Entertainment Complex
Entertainment Complex
ทีมงานเปิดโผคอรมอขึ้นมาคู่กันหน่อยสิฮะโผคอรมอเพจฮะ เพราะเขากำลังพูดว่ามหาดไทยเนี่ยตอนนี้เขาเท่ากับว่า
คุณภูมิธรรม
คุณคุณอ้วนภูมิธรรม
ใช่ค่ะอืม
ถูกไหมฮะเป็นยังไงบ้างคุณอนุทินว่ายังไง
คุณอนุทินก็เลยบอกว่าไม่เชื่อหรอกว่าคุณภูมิธรรมมาดูทางด้านของมหาดไทยดีแล้วจะดีกว่าสมัยนั้นบอกไม่เชื่อไปดูสาธารณสุขสิเออก็ไม่รู้คุณอนุทินหมายความว่าไม่เชื่อให้ไปดูสาธารณสุขนี่หมายความว่าอย่างไงเนี่ยนะคะ
อ่ะฟังเสียงบางช่วงบางตอนฮะ
ถ้าไปพูดเดี๋ยววันหลังก็ไม่เล่าให้ฟัง
ไม่ตี ท่านหัวหน้าอย่าง ตั้งแต่เกิดคลิปเสียงท่านนายกมาเนี่ยได้รับฟังเสียงของชาวบ้านและสะท้อน คลิปเสียงนี้ยังไงบ้างครับ คลิปเสียง
ผม ผมไม่ได้ไม่ได้ ไปถามชาวบ้านว่า เอ่อคลิปเสียงเป็นอย่างไรแต่ว่า ในส่วนของพรรคภูมิใจไทย เวลาเราลงพื้นที่หรือว่าเราไปที่ไหนเนี่ยก็ ก็มีคนแสดงความชื่นชม นะครับแล้วขอบคุณ แล้วก็ เอ่อเราก็คิดว่าเราตัดสินใจ ถูกต้องนะครับ
กระแสพรรคตอนนี้ดีกว่าตอนเป็นรัฐบาลไหม
แหมไม่รู้จะวัดยังไงแต่ว่าก็ เราเราเรามั่นใจเราทำในสิ่งที่ที่ที่ ตัดสินใจได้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 ถูกต้องนะครับเราไม่ได้รู้ไม่ได้รู้สึกว่าเรา เอ่อทำอะไรที่ผิดพลาด
จากปัจจัยการเมืองนี้ทั้งเรื่องกัมพูชาด้วยทั้งเรื่องนิติสงครามที่เข้ามาประเมินว่ารัฐบาลนี้จะอยู่อีกนานมาก
เรา ตอนนี้เราทำหน้าที่ ฝ่ายค้านแล้วนะครับ เราก็ทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่
จะประเมินสถานการณ์
คือมันไป ไปพูดประเมินอยู่ดีจะไป ไป อะไรอะไป หวังให้รัฐบาลอยู่สั้นอยู่ยาว มันมันมันพูดไปก็จะทำให้เกิดความ ความแตกแยกนะครับ เดี๋ยวก็ตอบเดี๋ยวก็ถูกตอบโต้ แล้วก็ตอบโต้ไปมาไม่เกิดประโยชน์ก็ รัฐบาลก็ต้องทำงานตามรัฐบาลไปฝ่ายตรวจสอบฝ่ายค้านก็ทำงานทำหน้าที่ฝ่ายค้านไปผมว่า
คุณผู้ชมครับและล่าสุดภูมิใจไทยก็เดินเกมหนักเหมือนกันนะฮะคือตอนนี้ต้องจับตาอย่างที่บอกศึกรอบตัวนายกเยอะมากทั้งในประเทศกับนอกประเทศและเรื่องการเมืองยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเอาเปิดเพจภูมิใจไทยขึ้นมาสักนิดหนึ่งวันนี้ใครที่ออกมาบอกว่าเขาเอาแน่ๆ
ค่ะ อืม โฆษกพรรคภูมิใจไทยค่ะสสแนนบุญธิดาสมชัยเนี่ยนะคะแถลงหลังการประชุมพรรคครั้งแรกวันนี้ช่วงบ่ายสี่โมงเย็นเลยค่ะหลังจากการถอนตัวจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลนะคะบอกว่าหลังการเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันที่สามกรกฎาคมนี้พรรคมีมติว่าต้องการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีทั้งคณะค่ะซึ่งจะขอเชิญชวนพรรคฝ่ายค้านก็คือประชาชนพลังประชารัฐพรรคเป็นธรรมพรรคไทยสร้างไทยซึ่งอยู่ในสัดส่วนฝ่ายค้านร่วมลงชื่อยื่นญัตติด้วยนะคะซึ่งจะเป็นประเด็นการปฏิบัติหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีแล้วก็มติพรรควันนี้สสภูมิใจไทยทั้งหกสิบเก้าเสียงจะเซ็นชื่อพร้อมกันเพราะไม่สามารถไว้วางใจนายกรัฐมนตรีได้ค่ะ
ของเรา นับจากนี้ต่อไป เราจะมาในทิศทางไหนเราจะมาในรูปแบบอย่างไรนะคะซึ่งอันดับแรกเลยเนี่ย เป็นมติที่เราคุยร่วมกันทั้งพรรคซึ่งมีทั้งท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านกรรมการบริหารพรรค ที่เกี่ยวข้อง นะคะเรื่องแรกเนี่ยเราต้องบอกว่าเราหลังจากในการเปิดสมัยประชุมสภาปีที่สามคือวันที่สามกรกฎาคมนี้นะคะทางพรรคภูมิใจในประเด็นนี้นะคะเราขออนุญาตใช้คำว่าเราเชิญชวน พรรคฝ่ายค้าน ก็คือพรรคประชาชนพรรคพลังประชารัฐพรรคเป็นธรรมพรรคไทยสร้างไทยในการ พูดคุยกันน่าจะไม่เกินสัปดาห์หน้า
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับอ้าวเดี๋ยวรอดูจบภูมิใจไทย
อืม
ดูประชาธิปัตย์ไหมฮะ ปรากฏว่าประชาธิปัตย์เองด้วยความเคารพ ก็มีคนถอนตัวออกนะ
อืม
หลังจากที่คุณเดชอิศเองเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์ใช่ไหม
ค่ะ
คุณเดชอิศเองเนี่ยคือประชาธิปัตย์ยังไงเนี่ยคุณเฉลิมชัยศรีอ่อน
อืม
กับทางด้านของคุณเดชอิศก็ยืนยันว่าจะไปกันต่อ
ค่ะ
สุดท้ายวันนี้ก่อนจะไปที่คุณเดชอิศนะคุณผู้ชมฮะอยากให้ดูล่าสุดนะฮะมาดามเดรียลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เรียบร้อยแล้วโดยคุณวทัญญาบุญนาคยื่นใบลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เนื่องจากรับไม่ได้ของการกระทำของกรรมการบริหารพรรคที่อยู่ร่วมต่อกับรัฐบาลเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวโดยเฉพาะเรื่องตำแหน่งนี่ฮะส่วนทางด้านคุณเดชอิศก็ออกมาบอกเลยถูกไหมฮะ
ค่ะ
เห็นบอกอยากได้รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยเหรอ
อืม บอกว่าคือเหมือนผู้สื่อข่าวไปถามแล้วค่ะว่าเนี่ยตำแหน่งนี้เป็นยังไง คุณเดชอิศนะคะ ก็เลยบอกว่า อืม ก็สนใจเหมือนกันนะ กับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย แต่ไม่ แต่ไม่แน่ใจนะ ว่าจะได้นั่งมทไหน เพราะว่ามทเขาจะมีประมาณ สามสี่ เก้าอี้ค่ะ มทสอง มทสาม ตำแหน่งไหน ลำดับสอง ลำดับสาม ลำดับสี่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นนักข่าวก็ถามต่อบอกว่ามีชื่อคุณเดชอิศเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยและนายชัยชนะใช่ไหมเป็นรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขใช่หรือไม่คุณเดชอิศบอกผมก็อยากได้แต่ไม่แน่ใจจะได้หรือเปล่า
ค่ะ อืม
ก็ตอบตรงดีเนาะเป็นนักการเมืองถูกไหมฮะเออไม่ต้องอ้อมค้อมก็อยากได้ก็คืออยากได้ทำไมอ่ะก็อยากได้แล้วก็ได้อยู่ต่อด้วยเอาฟังคุณเดชอิศหน่อยฮะก็อยากได้อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่มรัฐมนตรีช่วยครับ
แล้วจะได้รองนายกด้วยไหมฮะด้วยจำนวนสส
ยังไม่ได้คุยเรื่องลึกขนาดนั้นต้องถามหัวหน้าพรรคครับ
แล้วตอนนี้มีข่าวว่าท่านเลขาจะมาอยู่มหาดไทยเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนี่จริงไหมครับ
พี่ก็ได้ข่าวอยู่นะครับ แต่ยังไม่ชัดครับ ยังไม่ลงลึก เดี๋ยววันนี้ก็น่าจะทราบ ใจอยากได้บอกบอกไม่ได้ครับ ใจอยากได้มาก แต่ว่า มันต้องดูตัวเลข คือประชาธิปัตย์เนี่ยต้องต้องทำใจอย่างหนึ่งครับ ว่าศิษย์เก่าเราเนี่ย เป็นพวกโมฆะบุรุษ หรือพวก ล้มละลายทางการเมืองเนี่ย ออกจากพรรคประชาธิปัตย์ไปก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยโจมตีพรรคไหน <laughs> โจมตีพรรคประชาธิปัตย์ เกือบทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นผมต้อง ฝืนแรงเสียดทานสักหน่อยหนึ่ง
แต่ว่าแนวโน้มสูงใช่ไหมครับที่จะได้ก็คือมทไอ้ช่วยมทเนี่ยครับโอกาสสูงใช่ไหม
น่าจะนะครับ น่าจะช่วยมหาดไทยแต่ไม่ไม่ทราบว่ามทไหน ผมก็อยากได้ครับแต่ว่าไม่ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่าเหตุการณ์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่อนข้างสับสนวุ่นวายแต่วัน
คุณผู้ชมครับซึ่งท่านก็ชัดเจนของท่านดีเป็นนักการเมืองต้องตรงๆ ใจอยากได้มากครับ นี่ฮะ ก็ตรงไปตรงมาไม่ต้องอ้อมค้อมใจอยากได้มากครับ ถามท่านชวนหลีกภัยมั้งไหมครับล่าสุดช่องแปดได้คุยกับท่านชวนหลีกภัย
ค่ะ
ไหนเปิดให้ฟังเต็มๆทีมงานเอาทีละตรงให้ตรงประเด็นด้วยนะทีมงานผมนะเรื่องเอาพรรคประชาธิปัตย์ก่อนเปิดภาพท่านเดชอิศขึ้นมาสักนิดหนึ่งใจอยากได้มากครับแม่เสียดายลืมให้น้องทำวลีของคุณเดชอิศ
อืม
ใจอยากได้มากครับ ปรากฏว่าก่อนหน้านี้คุณนิพิษใช่ไหมอินทรสมบัติประชาธิปัตย์เก่า
ใช่ใช่ค่ะ
ทำนายเอาไว้ว่าระวังนะจะไม่เหลืออะไรเลยประชาธิปัตย์ปรากฏว่าท่านชวนครับคุณผู้ชมฮะท่านได้พูดถึงประชาธิปัตย์และท่านก็เล่าย้อนกลับไปว่าท่านอยู่ประชาธิปัตย์มาห้าสิบเจ็ดปีท่านภูมิใจกับประชาธิปัตย์ที่ได้รับความนิยมท่านเคยเป็นนายกสองสมัยภูมิใจคือตัวเองไม่เคยโกงไม่เคยทุจริตซึ่งถึงแม้ตอนนี้จะมีคนลาออกจากพรรคไปมากมายแต่วิกฤตที่เกิดขึ้นภายในพรรคส่วนตัวยังจะอยู่ประชาธิปัตย์ต่อไป
อืม อืม อืม
อ่านี่ฮะท่านชวนบอกยังอยู่ต่อเพราะตัวผมเองเนี่ยทำให้พรรคเติบโตและมีความผูกพันคิดว่าพรรคคือผู้มีพระคุณซึ่งผู้บริหารพรรคยุคปัจจุบันก็อาศัยใบบุญที่เราทำไว้เพราะคนรุ่นนี้ยังไม่ได้ทำ ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อพรรค
อืม
อันนี้ท่านชวนชมใช่ไหม <laughs> มีภาพคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนตอนประชุมไหมแหมเดี๋ยวเป้าไปลงคุณเดชอีกอย่างเดียวเอาภาพคนอื่นขึ้นมาหน่อยสิ คุณเฉลิมชัยอีกใช่ไหมที่ประชุมแล้ววันนั้นไม่ตอบแต่วันนี้คุณเดชอิศแกอยากได้มากมหาดไทยเนี่ยท่านชวนก็เลยบอกว่าคนตอนนี้อาศัยใบบุญที่เราทำไว้คนรุ่นนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเป็นประโยชน์ต่อพรรคส่วนมติพรรคที่เลือกร่วมงานกับคุณแพทองธารต่อผมไม่แปลกใจเลยผมย้อนกลับไปในเหตุการณ์อดีตนายกเศรษฐาทวีสินที่จริงแล้วคนกลุ่มนี้ตัวเองขอเอ่ยชื่อได้เลยใช่ไหม
อืม ค่ะ
มีคุณสุรินทร์ปาราเร่ได้พูดในที่ประชุมว่าให้ลงมติไม่รับคุณเศรษฐาแต่พอถึงวันลงมติเลือกนายกกลุ่มนี้หายเลย
อืม
แล้วกลับมาใหม่มาลงมติสวนกับที่เขาเคยเสนอมติว่าไม่รับแต่มาลงมติรับในภายหลังทำให้ผมไม่แปลกใจถึงพฤติกรรมคนกลุ่มนี้ว่าหลังจากนี้คนกลุ่มนี้คงไม่มีทีท่าจะเปลี่ยนหรอกเขาคงไม่สนใจนายกที่เขาเลือกจะไปทำอะไรให้ประเทศชาติเสื่อมเสียบ้าง โหนี่หนักนะขนาดผู้อาวุโสประชาธิปัตย์ยังสอนลูกพรรคกับหัวหน้าพรรคได้แล้วอะ
ค่ะ
ถามว่าประชาธิปัตย์จะสูญพันธุ์ไหมท่านชวนบอกว่าตัวเองไม่อยากจะวิพากษ์ในคำถามประเด็นนี้เพราะผมไม่ใช่หัวหน้าพรรค
อืม
บริหารรุ่นปัจจุบันเนี่ยก็อาศัยใบบุญที่เราทำเอาไว้ <laughs> เพราะคนรุ่นนี้ยังไม่ได้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับพรรค แต่ว่าในอนาคตก็ต้องดูต่อไปนะฮะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย คนกลุ่มนี้ที่มาเป็นผู้บริหารพรรคปัจจุบัน ก็มาจากระบบที่เขาเลือกกันในพรรค แต่ถ้าพูดว่าได้ทำประโยชน์ทำให้พรรคประชาธิปัตย์โดดเด่นมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับหรือไม่เนี่ย ก็คงต้องติดตามดูอนาคตว่าอะไรเกิดขึ้นครับผมไม่แปลกใจเลยเพราะผมว่าคนกลุ่มนี้ไม่เปลี่ยนหรอก เพราะวันที่เขาประกาศไปร่วมรัฐบาลนั้นที่จริงแล้วเนี่ยมติ ซึ่งคนกลุ่มนี้เสนอเอง ตอนท่านเศรษฐาเป็นนายก คนกลุ่มนี้เสนอเอ่ยชื่อก็ได้ท่านพลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเร่ ผมนั่งอยู่ในห้องประชุมด้วยเขาประชุมสสว่าจะร่วมรัฐบาลหรือไม่ เขาก็เสนอว่าเนื่องจากเราไม่ได้ เป็นรัฐมนตรีร่วมรัฐบาลจึงต้องลงมติไม่รับ ที่ประชุมเห็นด้วยกันหมดเลยครับ ผมก็เลยถือโอกาสว่า ผมเห็นด้วยแต่ผมขอสำหรับผมนั้น ขอลงมติชัดเจนเลยว่าไม่รับนะไม่ใช่งดออกเสียง แต่พอวันที่ลงมติ เลือกนายกรัฐมนตรีคนกลุ่มนี้หายไป กลับมาใหม่ตอนที่เขาลงมติเกือบจบแล้ว แล้วมาลงมติสวนกับมติที่เขาเองเสนอคือรับ เขาเป็นคนเสนอไม่รับแต่มาลงมติรับ เพราะนั้นก็ไม่แปลกใจอะไรที่พฤติกรรมของ คนกลุ่มนี้ คงไม่มีทีท่าที่จะเปลี่ยนหรอกคงมีความยืนหยัดที่จะร่วมรัฐบาลไม่ต้องไปสนใจว่านายกหรือใครไปทำอะไรให้ประเทศเสื่อมเสียเสียหายยังไงคนกลุ่มนี้คงไม่เปลี่ยนคงร่วมรัฐบาลปัญหาของพรรคนี่ผมไม่อยากพูดนะเพราะผมคิดว่าเนื่องจากผมไม่ได้ผู้บริหารผมเป็นสสคนหนึ่งนะถึงอย่างทำหน้าที่แล้วก็ไม่ลาออก เพราะผมเป็นคนสร้างพรรคขึ้นมาผมไม่ใช่เป็นคนก่อตั้งพรรคแต่ผมเป็นคนหนึ่ง ที่นับแต่นาทีแรกที่เป็นพรรคก็พยายามสร้างเกียรติยศเกียรติภูมิให้กับพรรคไม่ทำอะไรให้พรรคเสื่อมเสียเป็นอะไรก็ไม่โกงไม่ทุจริตทำอะไรก็มีผลงานให้คนรุ่นปัจจุบันได้ประโยชน์ไปได้เพราะฉะนั้นเมื่อถามถึงประชาธิปัตย์ผมนึกไม่อยากไปวิจารณ์ ผู้บริหารปัจจุบันนี้เพราะว่าผู้บริหารปัจจุบันนี้ก็มาอีกแบบหนึ่งไม่ใช่มาแบบพวกเราแต่ว่าสิ่งที่เราทำไว้คนรุ่นนี้ก็ได้ใบบุญใช้แต่ปัญหาว่าคนรุ่นนี้จะทำเกียรติยศชื่อเสียงให้กับพรรคหรือหรือไม่นะมันก็เป็นเรื่องที่ต้องดูต่อไป ครับ
คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้ปรากฏว่าได้เจอกับท่านชวนหลีกภัยก็เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีถูกไหมฮะแล้วก็ประธานสภาด้วยคุณผู้ชมฮะปรากฏก็ถามเรื่องของท่านนายกรัฐมนตรีว่าคุณชวนคุณชวนมองยังไงสำหรับคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารควรจะลาออกหรือยุบสภาตามที่เขาเรียกร้องคุณผู้ชมฮะ คือคุณชวนได้รับฉายาใบมีดโกนอาบน้ำผึ้ง
ใช่
อยากให้เมย์อ่านว่าท่านชวนอธิบายยังไงเดี๋ยวเปิดภาพท่านนายกสักนิดหนึ่งตอนที่ท่านยืนยันว่าท่านก็จะเดินหน้าต่อเนี่ยนะฮะ
อืม
พอนักข่าวถามปั๊บท่านตอบทันทีว่าคุณอุ๊งอิ๊งควรอยู่ต่อหรือลาออกท่านชวนตอบว่า
คือถ้าประเด็นเรื่องของลาออกหรือความยุบสภาขอไม่ก้าวล่วงประเด็นนี้แต่ว่าคุณชวนแสดงความคิดเห็นแบบนี้ค่ะบอกว่าการเมืองไทยตอนนี้ไม่เลือกคนเก่งมาทำงานแต่เลือกเส้นสายของตัวเองอย่างเช่นนางสาวแพทองธารนายกรัฐมนตรีคิดว่าเป็นนันปัญหาครอบครัวที่เลือกเขาเข้ามาเป็นนายกไม่ได้เลือกเพราะเก่งแต่เลือกเพราะเป็นลูกสาวคุณทักษิณเรียกว่าพ่อกำหนดมา
พ่อกำหนดมา
อืม
เป็นปัญหาครอบครัว ครับ ถ้าเราเราอย่าไปพูดว่ามีความสามารถบริหารอะไรเพียงไรนะ พูดไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะเขาก็มาอย่างนี้ ที่เขาเลือกมาเนี่ยเขาไม่เลือกเพราะว่านายกปัจจุบันเนี่ยเก่ง แต่เขาเลือกเพราะเป็นลูกคุณทักษิณ พูดง่ายๆคือพ่อกำหนดมาเพราะนั้นเราจะไปหวังว่า จะ แนะนำยังไงคงไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เป็นแต่เพียงว่านี่เขามาจากระบบครอบครัวความจริงมีต่างชาติแม้กระทั่งสิงคโปร์เคยถามผมว่าประเทศไทยมันมานี้เป็นอย่างนี้ได้อย่างไรนะ ผมก็บอกว่า มันมาจากระบบครอบครัว แล้วบังเอิญพรรคการเมืองที่มีเสียงเหล่านั้นก็ แล้วแต่ครอบครัวนั้นสั่ง ก็เลยเป็นที่มาเหล่านี้ เขาไม่ได้เลือกคนเข้ามาเพื่อทำงาน เพราะความสามารถแต่เขาเลือกมาเพราะอยู่ในครอบครัวนี้เพราะฉะนั้นคนอื่นที่มีความสามารถมากกว่านี้เขาก็ไม่เอา อันนี้คือที่มาอันนี้อันนี้คือความจริงของบ้านเราที่ต้องยอมรับซึ่งประชาชนคนไทยผมว่าคงไม่มีใครเห็นด้วยมากนัก แต่ว่า พรรคการเมืองที่มีเสียงข้างมากเขา ยอมรับเพราะว่าถ้าไม่รับเขาก็ไม่ได้เป็น
คุณผู้ชมครับอ่ะนี่คือสิ่งที่ท่านชวนหลีกภัยได้สะท้อนถึงถูกไหมฮะ
อืม